ครับสวัสดีครับผมช่องสมเกียรติ Channel นะครับก็วันนี้ก็มาทำขนมให้ดูนะครับวันนี้ทำไข่หงส์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่กดเข้ามารับชมรายการก็ กดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ อันนี้ผม ผัดถั่ว ผัดไส้ขนมนะครับ ไส้ขนมไข่หงส์นะครับอันนี้เป็นไส้หวานครับใส่น้ำตาลแล้วก็ ใส่เกลือครับใส่แค่2อย่างครับ ถั่ว ผมใช้ถั่วเลาะนะครับ ถั่วเลาะ แช่น้ำแล้วก็มานึ่งนะครับนึ่งอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้อีกอันนี้กำลังนึ่งไส้ ทำไส้เค็มนะครับ เป็นขั้นตอนทำไส้นะครับดูครับอันนี้ก็เป็นงานของผมนะครับเป็น งาน ของผมที่ นอกเหนือจากทำ YouTube นะครับ เป็นอาชีพหลักของผมนะครับว่าทำขนมขายขนมนะครับมีฝักบัวมีไข่หงส์มี หลายๆอย่างอยู่ครับ ครับนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอามา ผัดนะครับให้มันแห้งนิดนึงนะครับใส่น้ำตาลใส่เกลือนะครับปรุงรสตามชอบใจนะครับแล้วก็นึ่งอันนี้ ไส้ต่อไปก็เป็นไส้เค็มนะครับเดี๋ยวผม จะผัดทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็ มาดูการทำงานของผมนะครับ ครับก็นึ่ง ถั่วเพื่อจะทำไส้เค็มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะมาผัดต่อนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ใส่เกลือนะครับผมก็ใส่เกลือ ผมทำเยอะอยู่ครับอันนี้เป็นไส้ถั่ว2 กิโลนะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับก็ กดเข้ามาดูแล้วก็ฝากช่วย กดติดตามด้วยนะครับ ใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไทยนะครับใส่เกลือ พริกไทยแล้วก็กระเทียมบดนะครับเดี๋ยวจับใส่รวมกันเลยครับเอาเกลือพริกไทยแล้วก็กระเทียมสับนะครับสับบดผัดให้เข้ากันนะ มันแห้งนิดนึงแห้งพอดีๆนะครับ เราค่อยใส่น้ำตาลไปสักหน่อยนะครับตัดรสนะครับแล้วก็ชิมตามรสที่เราชอบนะครับอันนี้ไส้เค็มนะครับ ครับวันนี้ก็พาชม การทำขนมของผมนะครับเป็นอาชีพของผมนะครับที่ทำอยู่ที่บ้านนะครับ ครับก็เป็นเสร็จนะครับสำหรับไส้เค็มนะครับนี่ครับ ครับตื่นเช้ามาผมก็ ประมาณตี 5ครับผมก็ต้องตื่นขึ้นมานวดแป้งนะครับทำกิจวัตรประจำวันตีแป้งแล้วก็ ปั้นแป้งผงนะครับอันนี้ก็จะเป็น ใส่เกลือนะครับแป้งไข่หงส์นะครับอันนี้ผมจะ ผสมกากมะพร้าวนะเนื้อมะพร้าวขูดขาว ครับใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับใส่น้ำตาล ครับเสร็จแล้วก็ ตีให้เข้ากันนะครับ ใส่แป้งข้าวเหนียวเข้าไปนะครับใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะครับแล้วก็ผสม นวดไปกับน้ำนะครับ ก็ทุกๆวันผมก็จะทำอยู่อย่างนี้ทุกวันตื่นเช้าๆมาก็มาทอดขนมนะครับเตรียมไปขายที่ตลาดนะทำงานกิจวัตรประจำวันของผมนะครับ อันนี้ก็ ทอดกะหรี่พับครับผมขายกะหรี่พับด้วยครับ ครับนี่ครับก็พาดูนะครับทอดกะหรี่พับนะครับขนาดนี้ก็ เหลือง สวยกำลังพอดีนะครับอันนี้ก็เหลืองสวยกำลังใช้ได้นะครับนี่ก็ตักได้ครับถ้าเอาขึ้นมามันก็จะเหลืองเพิ่มตัวนี้นะครับ ได้ เสร็จแล้วก็ลงเตาครับ ครับก็ทุกๆเช้าก็ทำอย่างนี้แหละครับทุกวันนะครับวันไหนที่ เป็นวันหยุดนะครับถึงจะ ได้ไปถ่ายทำ YouTube เรื่องอื่นนะครับ ส่วนงานตกปลางาน ทั่วๆไปก็ นอกจากวันไหนทำขนมน้อยๆนะครับ วันไหนทำขนมน้อยๆหรือว่า รีวิวอาหารนี่ก็คือวันไหน ว่างแล้วพอได้ทำกินได้ก็ทำนะครับแล้วก็จะถ่ายออกมาให้เพื่อนๆดูเสร็จแล้วก็ปั้นนะครับคลุกงานะครับปั้นเป็นก้อน นะครับ ก้อนก็ประมาณนี้นะครับแล้วแต่เราจะ ทำว่าจะใช้ก้อนขนาดไหนนะขายประจำแล้วก็ทำลูกขนาดนี้นะครับ ครับก็จะมีทีมงานนั่งทำอยู่ครับตอนเช้ามาก็ต้องทำอย่างนี้นะครับกิจวัตรประจำวันครับ คลุกงานไข่หงส์ก็กำลังปั้นนะครับทอดกะหรี่พับเสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่หงส์ต่อครับเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการทอดไข่หงส์แล้วก็การคลุกน้ำตาลนะครับกำลังจะเหลืองเกินไปแล้วครับ ทอดไข่หงส์ต่อเลยครับผมเวลาทอดผมก็จะ ใส่ แบบคลุกงาลงไปด้วยแล้วก็แบบไม่คลุกงาลงไปนะครับ ก็กันมันติดกันนะการติดกันนะครับแล้วก็ ทอดน้ำมันที่ ไม่ค่อยร้อนลาเราเอาขนมออกเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันที่มันเย็นนะครับเทเพิ่มเข้าไปมันคลายลอยนะครับใส่สลับกันเข้าไปที่คลุกงากับที่ไม่คลุกนะครับใส่ลงไป สลับกันไปนะครับมันจะได้ไม่ค่อยติดกันถ้าไฟไม่แรงมากมันก็ช่วยลดการติดกันนะครับแล้วก็เราก็จะมาเขี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับเขี่ยให้มันออกจากกันนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ติดไฟครับทำเอาลงแบบนี้นะครับมันจะไม่ค่อยติดแล้วช่วยเขี่ยๆด้วยครับ ครับวิธีการทำขนมนะครับของแต่ละคนนะครับมันก็ ล้วนแล้ว ก็มีแต่เทคนิคนะครับแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับว่าเขาทำยังไงนะครับขนมก็ลองเข้าไปดูนะครับหลายๆ ช่องหลายๆวิธีนะครับ โดยวิธีการของผมก็จะ ทำโดยประมาณนี้นะครับผมก็จะ ผัดไส้ผมก็จะ มันก็จะมีเครื่องปรุงอยู่เท่านั้นนะครับในของ ท่านเพื่อนๆที่ทำอยากจะลองทำกินเองอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มต้นจากทำกินเองทำน้อยๆก่อนครับแล้วเราก็ค่อยปรับรสชาติที่เราต้องการนะครับ รสชาติของอาหารเนี่ยครับมันไม่จำเป็นว่า จะต้องว่ามันจะต้อง ใส่เท่านี้เท่านี้นะครับเราลองทำดูก่อนนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ แล้วอะไรมันจะควรแก้ไขอะไรควรจะเพิ่มนะครับมัน ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วแต่วิธีการนะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ หรือว่าของหรืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ขนาด ของแป้งหรือว่าความ หวานความ รสชาตินะมันแล้วแต่รสชาติของเรานะครับที่เราพอใจที่จะ ชอบในรสชาติแบบนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจอยากลองทำกินเองทำที่บ้านนะครับใช้แป้งนิดนึงลองมาขยำมาปั้น กับน้ำดูไม่ใส่ มะพร้าวขูดก็ได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วก็ใส่มีมะพร้าวขูดขาวใส่สักนิดนึงหรืออะไรนะครับมันก็จะเพิ่มมันจะทำให้แป้งนุ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มความอร่อยความมันขึ้นนะครับในตัวเนื้อแป้งนะครับเราตัดเกลือไปสักหน่อยนะครับแล้วน้ำตาลนิดนึงครับ ก็โดยตามอัตราส่วนของแป้งด้วยนะครับแล้วก็กะเอานะครับแล้วก็ ชิมเอาก็ได้ครับแป้งดิบเราก็ชิมได้ครับอมๆเฉยๆแล้วก็คายทิ้งครับ อันนี้ก็ผมจะทอดนะครับผมก็จะเขี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า แป้งที่มันไม่ได้คลุกงามจะติดกันนะครับมันจะติดกันแล้วก็ค่อยๆปรับไฟทอดขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะ ว่าถ้าเราเขี่ยออกจากกันดีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไม่ติดกันแล้วเราค่อยปรับไฟขึ้นนะครับช่องทางทำกินนะครับเราก็ แนะนำกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากหาช่องทางทำกินรายได้นะครับให้กับครอบครัวอย่างนี้นะครับผมก็สนับสนุนกันนะครับแนะนำกันได้ครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูก็ สนับสนุนนะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ การกดติดตามนะครับในแต่ละครั้งนึงขึ้นมาทีละหนึ่งครั้ง1คน2คนอะไรนี่ก็ดีใจมากครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe นะครับ อันนี้ก็เหลืองเริ่มจะใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็ทอดไปอีกสักพักหนึ่งเราก็ตักออกนะครับ แล้วก็เหลืองสวยแล้วนะครับเริ่มใช้ได้ครับเดี๋ยวก็ ทำการตักกันนะครับมันก็จะทอดนานนิดนึงนะครับจริงๆแล้วขนมมันนี้ครับมันก็ ใช้เวลาอยู่ครับถ้าจะให้มันเหลืองสวยแล้วก็ เสมอครับทอดเสมอมันก็ให้มันด้านมัน ที่ไม่โดนให้มันกลับให้มันเหลืองเท่ากันนะครับ เวลาคลุกน้ำตาลมันก็จะได้ไม่ยุบนะครับ สำหรับ ไส้เค็มนะครับไส้เค็มก็จะคลุกน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวจะคลุกน้ำตาลให้ดูนะครับ เราก็พยายามทอดให้มันเหลือง ให้ทุกด้านนะครับ มันจะได้ไม่ยุบนะครับ ครับส่วนวิธีการทำกะหรี่พับนะครับ ก็เข้าไปดูในคลิปแรกๆของผมนะครับ ผมก็ ถ่ายทำมาเก็บเอาไว้อยู่นะครับ แล้วมีอยู่ใน YouTube อยู่นะครับ ขนมกะหรี่พับนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ก็มีอยู่ นะครับ เป็นคลิปแรกๆที่เริ่มทำนะครับ ก็ ยังไม่รู้จะหาคอนเทนต์อะไรหรือหา อะไรมาทำก็เอาของที่ใกล้ตัวที่เราทำเนี่ยครับ ก็เอามาถ่ายทำให้แบ่งๆเพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ก็ ไม่ได้มีโอกาสไปทำคลิป อะไรก็เอาของที่เราทำที่ใกล้ตัวเราก็เลยเอามาลงคลิป อีกนะครับนี่ก็เป็นขนมนะครับ ไข่หงส์ของผมนะครับ ไข่หงส์แบบคลุกงากับคลุกน้ำตาลนะครับ ไม่รู้เขตไหนเขาเรียกว่ายังไงไม่รู้นะครับ ผมเรียกแถวบ้านเขาเรียกกันอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ตักงาออกแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ ไส้เค็มที่คลุกน้ำตาลนะครับ ก็มาคนมันอีกนิดนึงนะครับ ก็มาคนให้มันเหลืองเสมอเท่ากันอีกทีนึงนะครับ แล้วตักได้ ครับ ผมก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ โดยประมาณสักครึ่งโลหรือประมาณ4 ขีดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะคลุกไข่หงส์ไข่ขาวนะครับ ใส่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่กะ เอาพอดีพอดีนะครับ น้ำตาลนี่ก็แล้วแต่ว่า ขนมเราเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เวลาเราคลุกไปแล้วมันก็จะติดไปบางส่วนนะครับ มันก็ถ้าใส่มากหรือใส่น้อย ใส่น้อยก็ไม่เป็นไรครับ ใส่มากก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันก็หลุด ออกอยู่ในกระทะเหมือนเดิมนะครับ มันจะคลุกติดเฉพาะ ในส่วนตัวของมันนะครับ แล้วแต่เรา จะ ทำน้ำตาลเหนียวหรือว่า พอดีด้วยนะครับไอ้พวกเทคนิคพวกนี้มันก็ต้อง พวกนี้มันต้องใช้เวลานะครับ ต้องทำบ่อยๆแล้วก็ฝึกฝนด้วยครับ มัน ครั้งแรกใหม่ๆอาจจะยังไม่ดีเราก็จะรู้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ ครับวิธีการนะครับ อันนี้นะครับเราก็เคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ใส่น้ำเยอะไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ เคี่ยวให้มัน งวดนะครับ ให้น้ำตาลมันพอเหนียวนะครับ ครับ ก็เริ่มเหนียวประมาณนี้แล้วนะครับ อีกสักครู่ก็จะใช้ได้ครับ ครับก็ คนแล้วมันจะได้ขึ้นขาวๆฟองๆขาวๆอย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ พอดีเลยครับ เทลงไปครับเดี๋ยวคลุกได้ครับ แล้วเราก็ปรับไฟลงนิดนึงนะครับ ปรับไฟอ่อนๆนะครับ คลุกคนไปเรื่อยๆครับ เริ่มขาวเป็นน้ำตาลแล้วนะครับ เริ่มใช้ได้แล้วครับ พอใช้ได้ครับสวย ครับก็เรียบร้อยครับกระทะแรกครับนี่ก็ใช้ได้ ครับสุดท้ายก็ทอด ไข่หงส์คลุกงานะครับก็เป็นกระทะสุดท้ายแล้วครับอันนี้ก็ ครับก็ใกล้เหลืองใช้ได้นะครับ ทอดไปเรื่อยๆครับมันก็ใช้เวลานิดนึงครับ ก็ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะครับบางทีถ้าไฟแรงมากมันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะพองมากเกินไปแล้วมันก็จะแตกนะครับ รอจนกว่ามันจะ มันเริ่มเหนียวออกกรอบๆแล้วนะครับมันก็เราค่อยเร่งไฟได้ครับเร่งไฟเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง ครับแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับขณะนี้ก็ตักได้ครับแล้วก็ เพียงเท่านี้ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่กดเข้ามาดูช่องวิธีการทำขนมของผมนะเผื่อเป็นอาชีพเป็นช่องทางทำกินได้นะครับก็ฝากเข้ามากดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ